ไปดูการเปิดบ้านนะคะของโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยาค่ะ โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยาได้มีการเปิดบ้าน พี เค ที เอช Open House สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดสร้างรากฐานวัฒนธรรมการเรียนรู้สู่พลเมืองโลก สะท้อนบทบาทการศึกษาไทย ในฐานะศูนย์กลางความร่วมมืออาเซียน บนพื้นฐานความหลากหลายทางวัฒนธรรม ติดตามได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดภูเก็ตในฐานะเมืองพหุวัฒนธรรมและศูนย์กลางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวฝั่งอันดามัน กำลังก้าวสู่บทบาทสำคัญด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านระบบการศึกษาที่เชื่อมโยงอัตลักษณ์ท้องถิ่นกับมาตรฐานสากล ที่โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยา จัดงาน พี เค ที เอช Open House สองพันยี่สิบห้า วิถีไทยหัว สิบห้า ณ ห้องเรียนรู้ครูสุนปิน เปิดเวทีนำเสนอผลงานและกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนทุกระดับชั้น ภายใต้แนวคิดสร้างรากฐานวัฒนธรรมการเรียนรู้สู่พลเมืองโลก โดยมีผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ ประธานกรรมการบริหาร โรงเรียนรวมถึงนายหลี่เฉิงหลง หัวหน้าสำนักงานกงสุลสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดภูเก็ต สะท้อนความร่วมมือด้านการศึกษาไทยจีนที่เชื่อมโยงสู่ระดับภูมิภาค ที่โรงเรียนแห่งนี้มีรากฐานจากชุมชนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ต และยึดหลักปรัชญาการศึกษา ห้า ประการได้แก่ จริยธรรมปัญญาสุขลักษณะ สปิริตและสุนทรียศาสตร์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ควบคู่การจัดการเรียนการสอน สาม ภาษา ได้แก่ภาษาไทย จีน อังกฤษ ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของจังหวัดภูเก็ต ในฐานะประตูสู่ประเทศสมาชิก สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน
เพราะว่าโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวเนี่ยการเรียนการสอนกับวิธีการเรียนการสอนของเราเนี่ย เราเน้นถึงว่ามีการส่วนร่วมผู้ปกครองคุณครูผู้บริหาร ซึ่งเราจะทำอะไรให้กับ นักเรียนเราจะสอนอย่างไรนักเรียนมีกิจกรรมอะไรเนี่ยต้องปลูกใส แล้วก็แผนงานห้าปีครั้งที่หนึ่งที่สองเราผ่านไปแล้วเที่ยวนี้เป็นแผนงานห้าปีครั้งที่สามซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเป็นโรงเรียนที่ไส้ในเราก็คือเป็นโรงเรียนนานาชาติอินเตอร์
ภายในงานมีนิทรรศการผลงานนักเรียนและการแสดงแสงสีเสียงชุด The Powerful Voice of the Future เสียงอันทรงพลังแห่งอนาคต ถ่ายทอดอัตลักษณ์ความเป็นไทย ความเป็นจีน และความเป็นสากล ผ่านสี่องค์ตั้งแต่รากเหง้าสยาม แผ่นดินมังกร เสียงแห่งโลกสากล จนถึงพลังเยาวชนแห่งอนาคต สะท้อนภาพของความหลากหลายที่หลอมรวมเป็นอัตลักษณ์ร่วมกันอย่างกลมกลืน
เราให้ผู้ปกครองได้ วิเคราะห์ได้ว่าการทำงานของโรงเรียนเนี่ยเป็นไปตามที่ได้พูดเป็นไปตามเป้าหมายไหมนะครับเพราะนั้น งาน Open House เนี้ยของโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาปกติที่เราจัดทุกปี ซึ่งอาจจะมีแตกต่างกันปีละครั้ง ซึ่งเราจะ เสนอในสิ่งที่ว่าปีนี้เน้นเรื่องอะไร นะครับ
การจัดงานในครั้งนี้ไม่เพียงเป็น เวทีเปิดบ้านทางวิชาการ หากยังเป็นภาพสะท้อนของการพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองอาเซียน ที่เข้าใจความแตกต่าง เคารพความหลากหลาย และสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การศึกษาที่หยั่งรากในวัฒนธรรมท้องถิ่น และเปิดรับความร่วมมือระหว่างประเทศ คือพลังสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ร่วมของอาเซียน บนพื้นฐานของความหลากหลายที่งดงามและยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต